ดีค่ะ
มาจีคือ
โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ
นี่ก็นี่ก็
มีของเล่นด้วยนะคะ
เอ๊ะนุ่ม อันนู้น
อันโน้นใช่ไหมคะ เราจะมา
เราจะมา
เล่นไข่ไดโนเสาร์กันใช่ไหมคะลูก เอาลูกเอาไข่ไดโนเสาร์เล่นตักไข่ไดโนเสาร์กันใช่ไหมคะ เล่นตักไข่ไดโนเสาร์กันค่ะ นี่สวยไหม นี่ นี
นี่อันนี้ด้วยค่ะ
่ นี่ มีหลาย
แค่จม
มีหลายสีเลยใช่ไหมลูกโอ้ยไข่ไดโนเสาร์มีหลายสีเลย โอ
นอนากะ
ดูสิ โอ้ นี่ ไข่ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย แล้วก็จะมีไข่ไดโนเสาร์ไข่ใหญ่ด้วย อันนี้คือไข่ ไข่บักแป้ง ไข่ใหญ่ๆเลยค่ะ นี่มีลูกไดโนเสาร์อยู่ข้างในด้วยใช่ไหมลูก
อันนี้
โอ้ ใช่ไหมคะ โอ้ โอ้ หนูจะเล่นตักไข่ไดโนเสาร์หรือว่าหนูจะเอา เอาไอ้ ตักไข่ไดโนเสาร์หรือว่ายังไงลูก ฮะ
จากกันออกจากก็
ตักไข่ไดโนเสาร์แล้วเราจะมาเล่น ไอ้ตัวไข่ปลาตัวนี้ค่ะ นี่ เอาถือไว้ก่อน เล่นสีกัน นี่ นี่ ว้าวมันจะกินแล้วลูก มันจะกินไข่ปลาว้าว
อ่า
กินไหม ไดโนเสาร์กินไหมว้าว ว้าว กินไหมลูกไหน เอามาให้ดูหน่อย นี่ เอาให้ตรงนี้ดู
หนักน้ำ
อะ
หนักน้ำ
ว้า ว อยากล้าง
น้ำน้ำ
ล้างน้องเหรอ เอาไดโนเสาร์ล้างใช่ไหมลูก เออล้างเลย
น้ำมาไม่ด้วย
ล้างอันนี้ด้วย นี่ มันก็จะเป็นสีสีเหมือนเล่นสีขยำสีเล่นเนี่ย เป็นไข่ปลาตัวนี้จะเป็นสี อันนี้สีแดง ว้าวว้าย
เอาหนึ่ง
ทาสีให้น้องเหรอคะ โอ้ ทาสีให้น้อง อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นไข่ใหญ่ลูกแก้ว โอ้ นี่ท่านผู้ชม นี่
อาบน้ำไหมคะ
เอาพี่หมีอาบน้ำด้วยเหรอคะ พี่หมีอาบน้ำเหรอ พี่หมีเล่นฟองด้วยไหม ฮะ ให้พี่หมีเล่นฟองด้วยไหมคะ
ไอ้นี่ก่อนด้วย
อู้พี่หมีเล่นฟองด้วยใช่ไหมลูก
เออเออ
วาย ให้พี่หมีเล่นฟองด้วยใช่ไหมลูก พี่หมีเล่นฟองด้วยไหมคะ เออ พี่หมีเล่นฟอง พี่ไดโนเสาร์เล่นฟองใช่ไหมคะ
หนูอาบน้ำ
หนูอาบน้ำใช่ไหมลูกอืม
หนูน้ำหน้า
น้ำใส่ด้วยใช่ไหมคะ มา เอาน้ำใส่พี่หมีใช่ไหมลูก เอาน้ำใส่พี่หมีกันค่ะ ใช่ไหมลูก มาเอาน้ำใส่พี่หมีกันค่ะ นี่ เอาน้ำใส่พี่หมีกันก็โอ้โหนี่นิวดูอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ดูพี่หมีลูก พี่หมีโตแล้ว พี่หมีโตแล้ว พี่หมีโตโต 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 โอ้โห อ่านี่นี่พี่หมีโตโตแล้ว พี่หมีโตโตแล้วค่ะ โอ้โห พี่หมีตัวโตแล้ว อ่า ไหนดูสิ พี่หมี พี่หมีต้องเอาอะไรมา อัดรูไว้ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง หนูเอา หนูเอาไข่ปลาใส่ ใส่ปากพี่หมีไป อ่ะ เอาใส่ในนี้ลูก อ่ะ เอาใส่เลย เอาใส่ซิว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะ เอาใส่เลยลูก ใส่เลย นี่ นี่ เอาถือเอา นี่ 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 เอาใส่ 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 ว้า ว้า เอาใส่ให้พี่หมี อ่ะ เอาใส่ให้พี่หมีเลย เอาใส่ให้พี่หมีไปหมดเลยนะ เอาใส่พี่หมีให้หมดเลย ว้า เต็มเลย ไข่ปลาพี่หมีเต็มเลย นี่ ว้าย พี่หมีมีไข่ปลาเต็มเลย ดูดิ ว้าย ทำไมพี่หมีมันเป็นขนๆอย่างนี้เนี่ยเดียว พี่หมีมันเป็นขนๆ ว้า
อยากเอาอีก
อุ๊ย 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 อะไรนะพี่หมี พี่หมีทำไมเป็นอย่างนั้น อุ๊ย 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 ทำไมพี่หมีเป็นอย่างนั้น อุ๊ย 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 ทำไมพี่หมีเป็นอย่างนั้น ว้า ว้า พี่หมี พี่หมีทำไมเป็นอย่างนั้น ว้าว
อันนี้จะด้วย
เอาน้ำใส่อันไหนลูก เอานี้
อันนี้ด้วย
เอานี้ใส่ตัวพี่หมีก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาตัวน้ำใส่ใช่ไหมลูก ว้าว พี่หมีของเรา ว้าว พี่หมีตัวอ้วนแล้ว ใช่ไหม พี่หมีตัวอ้วนแล้ว พี่หมีตัวอ้วนแล้วค่ะ
จะอาบน้ำ
นี่นิวจะอาบน้ำให้พี่ไดโนเสาร์เหรอลูก อ่ะ อ่ะไป ถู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 เนี้ย นี่มีฟองแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นปะนี่ก็มีฟองแล้วเนี่ย นี่ นี่ ว้า อาบน้ำให้ อาบน้ำให้ไดโนเสาร์ ว้า เออเออเอาขึ้นมานี่ก่อนเออ จะแตกไหม จะแตกไหม อ่ะหนูจะอาบน้ำให้พี่ไดโนเสาร์เหรออ่ะอาบน้ำพี่ไดโนเสาร์ อาบน้ำให้พี่ไดโนเสาร์นะครับกุ๊บกุ๊บกุ๊บ อ่ะถืออาค่ะอาบน้ำให้ไดโนเสาร์อันนี้ก็อาบน้ำให้พี่ไดโนเสาร์นะครับ กุ๊บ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  กุ๊บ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  อืมอีกตัวนึงมา นี่พี่ไดโนเสาร์ตัวนี้ก็ต้องอาบน้ำ โอ้ ฟองเต็มเลยลูก อาบน้ำให้พี่ไดโนเสาร์ นี่อีกค่ะ อาบน้ำให้พี่ไดโนเสาร์ค่ะ นี่แล้วค่ะ นี่แล้วก็ เอาน้ำมา อาบให้พี่ไดโนเสาร์กัน อ่าทีนี้ก็เอาน้ำมา ราดตัวพี่ไดโนเสาร์กันนี่อู้อาบน้ำให้พี่ไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ นี่ พี่ไดโนเสาร์ โอ้ โอ้ นี่อีกลูก
หนูอาบน้ำด้วย
อ้าหนูอาบน้ำด้วยใช่ไหมลูก อาบน้ำให้ไดโนเสาร์ด้วยอาบน้ำด้วยใช่ไหมลูกโอ้ แล้วก็นี่ไข่ ไข่ไดโนเสาร์ ล้างไข่ด้วย นี่ นี่ล้างไข่อันใหญ่ด้วยค่ะ โอ้ โอ้อาบน้ำใช่ไหมลูกโอ้โหฟองเต็มเลย เออดูไข่ไดโนเสาร์เต็มเลย โอ้ตักไข่ไดโนเสาร์กัน โอ้ นี่มีไดโนเสาร์ตัวเล็กด้วย ลูกไดโนเสาร์ <laughs> อันนี้อาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหม โอเค เราอาบน้ำให้พี่ไดโนเสาร์หมดครบแล้วทีนี้ เราจะมาจิ้มพี่ไดโนมาจิ้มกันใช่ไหมลูก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนลูก นี่นิวขา สวัสดีค่ะ
มาจิค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บายบายค่ะ
หนูขอตัวไปอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ บ๊ายบายลูก มองกล้องด้วยสิลูกค่ะ บ๊ายบายนี่มองกล้องตรงนี้มองกล้องตรงนี้บ๊ายบาย
บายบาย บายบาย
จ้า